กินไปเหมือนจะเอ้ยจืดแต่พอตอนปลาย
มาแล้วมาแล้ว
เค็ม
เออมาแล้ว
เอ้ยไม่รู้ทำไมเหมือนกัน สวัสดีครับยินดีในรายการเพลินพุง <laughs> วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาทำลาบหมูทอดกันครับผมอ้าวไม่ต้องพูดทำเพลงก่อนอื่นครับสิ่งที่เราต้องมีคือเนื้อหมูเป็นหมูบดครับผมอ่ะเหลืออย่างในตู้เย็นเนี่ยเอามาทำได้ครับผมอย่างต่อไปครับผมจะเป็นเครื่องปรุงของมันครับผมนี่เป็นใบมะกรูดซอยครับอันต่อมาครับก็คือหอมแดงซอยครับผมต้นหอมผักชีซอยครับ มะนาวครับผมแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับผมที่ทำให้มันเป็นลาบนั่นก็คือข้าวคั่วแล้วก็เพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนครับผมพริกป่น สุดท้ายครับที่จะทำให้มันเกาะกันเป็นก้อนนั่นก็คือแป้งทอดกรอบครับผมขั้นตอนแรกครับเรานำพวกเครื่องปรุงทั้งหลายแหล่เนี่ยใส่ไปเลยครับผมมามีต้นหอมผักชีใส่ไปในตัวหมูเลยแล้วก็หอมแดงซอยอ่ะเราใส่ไปถ้าพอเราใส่ไปเนี่ยมันจะเหมือนลาบมากขึ้นครับผมใบมะกรูดครับผมเพิ่มความหอม อืมหอมมากแล้วก็ข้าวคั่วครับผมใส่ปุ๊บเป็นลาบทันทีเลย อ่ะไม่ต้องเยอะมากพริกป่นเพิ่มความเผ็ดร้อนใครไม่กินเผ็ดมากก็ใส่นิดเดียวพอให้มันมีกลิ่นเผ็ดนะเพราะเดี๋ยวใส่มากเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไปนี่นี่คั่วเองนะครับผมส่วนต่อมาผมเป็นมะนาววิธีทำให้มะนาวเนี่ยมันบีบน้ำง่ายขึ้นแล้วก็น้ำเยอะขึ้นนั่นก็คือเรานวดมันก่อนก่อนที่จะปาดมันออกมาบีบลงไปเลย นี่ ไม่ต้องเยอะมากก็ได้เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกินพอดีผมชอบกินเปรี้ยวหลังจากที่เราทำการใส่เครื่องปรุงแล้วนี่เรามาใส่น้ำปลาเพื่อเพิ่มความเค็มหน่อยไม่ต้องเยอะนะครับผมมันจะเค็มมากเกินไปน้ำปลา อ่าประมาณนี้อุ้ยแค่นี้ก็เหมือนลาบแล้วนะน้ำตาลครับผมนิดหน่อยตัดเค็ม หลังจากที่เราใส่ได้เครื่องปรุงครบทุกอย่างแล้วเรานำมาขยี้ให้มันเข้ากันหมดเลยนี่แหละ ขยี้ให้มันยี้ให้มันเข้ากันเห็นไหมทำไม่ยากครับผมเป็นเป็นเมนูกับแกล้มที่ใครหลายคนชอบนะเราลองดูสีครับผมว่ามันอ่อนอะไรไปบ้างอย่างที่ผมดูเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะอ่อนเผ็ดไปหน่อยครับผมดูทรงแล้วน่าจะน่าจะเผ็ดน้อยไปเราใส่พริกเพิ่มไป ใส่พริกไปเลย คั่วเองครับผมหอมแน่นอนใส่ข้าวคั่วอีกหน่อย ทำการยีต่อเหมือนเดิมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วหมูลาบหมูของเราหลังจากนี้ครับเราใส่แป้งทอดกรอบเพื่อเอาไปทอดให้มันเกาะกันเราก็ใส่ปริมาณเนี่ยคือจริงๆแล้วเวลาทำกับข้าวเนี่ยผมไม่แนะนำปริมาณเพราะว่าบางอย่างถ้าเราใส่ปริมาณที่เหมือนของผมใส่เนี่ยมันอาจจะไม่อร่อยเพราะคนกินไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะให้กะเอาครับผมอันไหนควรใส่น้อยอันไหนควรลดหรืออันไหนควรเพิ่มน่าจะดีกว่าเพราะว่าถ้าไม่ได้ทำขนมนะครับผมถ้าทำขนมเนี่ยมันต้องมีถ้วยตวงต้องมีแป้งเท่านี้เท่านี้มันเป็นมันฟริกแต่ยังไม่จำเป็นครับผมอ่ะเราทำการใส่แป้งเข้าไปเลยไม่ต้องเยอะมากพอให้มันจับตัวเป็นก้อนก็พอครับเดี๋ยวเยอะมากมันจะเป็นเป็นในนี่แทนหมูชุบแป้งทอดเอาได้แป้งแล้วเราก็คลุกให้มันเริ่มเกาะตัวกันเฉยๆก็พอเป็นเมนูที่เวลาเราไปสังสรรค์กับเพื่อนตามร้านกลางคืนนี่คือแบบว่าต้องสั่งครับผมเป็นกับแกล้มชั้นดีเลยแหละเออ ขั้นตอนต่อไปครับผมเราทำการใส่น้ำมันทอดไปเลยใส่ไปเลยพยายามใช้ไฟอ่อนไปถึงไฟกลางอย่าแรงมากนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นอย่างนี้เวลาเรานำไปทอดเนี่ยตัวผักที่มันยื่นออกมาจากตัวหมูเนี่ยครับผมมันจะไหม้ก่อนเนื้อหมูที่มันจะสุกผมเลยให้ประมาณกลางๆดีกว่าอย่าใช้ไฟแรงมากเพราะเดี๋ยวมันจะดำผักมันจะไหม้ซะก่อนครับผมอ่ะหลังจากน้ำมันเดือดเราก็ทำการใส่หมูลงไปเลยเห็นไหมเอ้ยได้ได้ได้ทอดลงไปเลยครับผมใส่เข้าไป เยอะๆ โอเคขั้นตอนนี้ก็ทอดไปเรื่อยๆครับผมจนกว่ามันจะสุกทั้งสองข้างทอดไปเลยตอนนี้กลิ่นเริ่มหอมแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้หอมอะไรนะเหมือนหอมพวกผักที่มันโดนความร้อนอ่ะ โอเคครับตอนนี้มันก็สุกเรียบร้อยแล้วครับผมดูถ้าสีสุกเนี่ยมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยทำให้มันแบบเปลี่ยนสีหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวข้างในเนี่ยมันจะไม่สุกทีนี้ถ้าเราเอานำไปใส่จานเลยเนี่ยมันอาจจะน้ำมันเยอะไปหน่อยงั้นเรามาซับน้ำมันหน่อยกระดาษทิชชู่นี่แหละผมซับซับมันสักนิดนึงมาวางว่าหรือใครมีตะแกรงก็ใส่ตะแกรงเสด็จเสด็จได้นะเสด็จน้ำมันเพราะว่าบางทีน้ำมันมันจะเยอะเกินไปมันดูน่ากลัวครับผม อ่าหลังจากที่เราเสด็จน้ำมันเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาเสิร์ฟจัดจานเลยครับผมเราวางกองกองไว้สวยงามสวยงามเราต้องจัดจานด้วยเพื่อเพิ่มอรรถรสในการกินครับผมยิ่งจานสวยเนี่ยทำให้อาหารมันดูมันดูอร่อยเพราะมันดูน่ากินครับผม <laughs> โอเค แล้วนำเอาผักเคียงครับผมจะเป็นพวกกะหล่ำก็ได้นะผมลาบต้องกินกับกะหล่ำเป็นกะหล่ำนี่เป็นถั่วฝักยาวหรือจะเป็นผักอื่นๆเครื่องเคียงอะไรก็ได้ครับที่ชอบ ใบมะกรูดหน่อยนึงครับผม มีมะนาววางไว้เผื่อใครต้องการความเปรี้ยว กองกองเป็นภูเขาดีกว่าอย่างนี้สวยกว่าแล้วเราก็นำผักชีกับต้นหอมที่เหลือครับผม โอเคเราโรยข้าวคั่วอีกสักหน่อยครับผมให้มันดูเป็นลาบยิ่งขึ้นให้มันดูกรุบกรับกรุบกรับมีสีสันน่ารับประทานเรียบร้อยครับผมลาบหมูทอดสูตรพิเศษเองทำง่ายมากๆนี่เป็นไง มาถึงขั้นตอนที่เด็ดของเราแล้วครับผมคือขั้นตอนการชิมนั่นเองหลังจากที่ดมดูแล้วเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมของข้าวคั่วเนี่ยเยอะมากเพราะเราเพิ่งใส่ไปไงอ่ะเรามาชิมก่อนนะครับผมไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงเพราะผมอาจจะหนักไปทางเผ็ดนิดนึงนะ รสชาติมัน ไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นแบบนี้นะคือเวลาผมกินเข้าไปอ่ะตอนต้นมันจืดมากเลยนะแต่พอกินไปสักพักหนึ่งตอนปลายเนี่ยมันเริ่มมีความเค็มความเผ็ดนิดๆแล้วก็หอมขึ้นมาของผักที่เราใส่อร่อยดีครับทำง่ายด้วยทำตามได้ง่ายๆเพราะว่าถ้าเราไปซื้อเขาเนี่ยจานเนี้ยสองร้อยนู่นแหละเยอะขนาดเนี้ยนี่วัตถุดิบเราทำทั้งหมดนี่ไม่เกินไม่เกินหนึ่งร้อยบาทครับผมหมูที่ใช้นี่ประมาณสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองมามาตากล้อง ลองกินดูเออ
กรอบแล้วเนี่ย
กรอบอยู่กรอบอยู่มันจะแบบว่าตอนต้นเหมือนจะจืดนะกินไปเหมือนจะเอ้ยจืดแต่พอตอนปลาย
มาแล้วมาแล้ว
เค็ม
เออมาแล้ว
เอ้ยไม่รู้ทำไมเหมือนกันเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทำตามเนี่ยก็ส่งมาในแฟนเพจได้ผมแฟนเพจนี่ใครทำดีทำสวยเดี๋ยวผมแจกเข็มกลัดเพลินพุงไปให้เลยเออสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปกินก่อนดีกว่าครับผมเดี๋ยวไปซื้อข้าวเปล่า
แล้วข้าวเหนียวกินได้ไหม
เออนี่กับข้าวเหนียวอร่อยเลยเป็นลาบข้าวเหนียวหมูทอดเออ
จบเลย
สำหรับวันนี้ผมไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
แต่แม่งคูลดาวจริง
อืมมันมันอยู่ๆมันก็มาช้าสามถึงสี่วิอะกว่ารสชาติมันจะมา มันไม่ได้กินปุ๊บมาเลยนะ
แต่มา แต่มาแต่มาแน่ๆมาชัวร์
อืมมาช้าแต่มาชัวร์ <laughs>